สถานีรถไฟบางสะพานน้อย มารับใครเอ่ยนะฮะรถไฟไม่มาเลยกำหนดถึง 17.09 นะฮะ สักครู่นะครับ สักครู่เดียวนะครับ มารับเจ๊เบียร์ครับ เจ๊เบียร์มาเที่ยวนะฮะ
ที่นี่สถานีบางสะพานน้อยที่นี่สถานีบางสะพานน้อยท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบางสะพานน้อย โปรดตรวจสอบดูสิ่งของท่านที่นำติดตัวมานำลงสถานีเขาชัยราช
อ่ะ เอาเจ๊เบียร์ไปไหนมา
สถานีต่อไป สถานีบางสะพานน้อยในนามของการรถไฟขอขอบคุณ
ตายแล้วกูเหนื่อยกับการถ่ายแล้ว
โอ้โหดูดิดูดิ
ใช้บริการการรถไฟเป็นอย่าง
ทำไมผม กระเซิงงั้นน่ะ
ทาง
นี่มารถแอร์รถอะไรเนี่ย
อันนี้มารถชั้นหนึ่ง
นี่ชั้นหนึ่งเหรอ VIP เหรอ
พอดีว่าผัวเป็นคนขับรถไฟอะค่ะ
แล้วเอาเอาผ้ามาแค่นี้เหรอจะพอเหรอต้องอยู่เป็นปีอะอยู่ตั้งปีนึงอ่ะ
พอแล้ว มา
โอ
สาม้วันกูกลับ
แล้วเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหรถไฟผมไม่ได้นั่งนานเลยเนี่ย
เราจะตาย
มันเป็นไงมันร้อนไหม
มันเป็นความเป็นเราที่สุดแล้วสวัสดีค่ะที่รักเห็นไหมนั่งรถไฟไปจิกผู้ชายไปแล้วจะตาย
จริงเหรอ สุดยอด
น้ำใจนะกูไม่เคยเห็นเลยไทย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาไปก็เดินเดินโถ่เอ้ยเดินหน่อยเดินหน่อยรถจอดอยู่ข้างหลังอ่าตอนนี้เราอยู่ที่จันทิมารีสอร์ทหาดบางเบิดนะครับ โอ้โห วันนี้เจ๊เบียร์มาทำอะไรมาพักผ่อน
มาเป็นพนักงานบ้างนะ
อ๋อมาช่วยงานด้วยเหรอ มาเที่ยวด้วย
ไม่อยู่บ้านเขาอย่างนี้เดียวดายไง
อ่า
รับแขกให้ด้วย
มาช่วยงานช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรสารพัด
ใช่ค่ะ
เจ๊เบียร์จริงๆแล้วเคยผ่านงานรีสอร์ทมาแล้วเนาะจริงๆแล้ว
อะไรนะเคยเคยทำเคยทำอยู่ที่โรงแรมที่เกาะหลีเป๊ะนั่นแหละพี่โจ
ที่เคยเจ๊เบียร์เคยเคยผ่านงาน โอ้ก่อนลิเป๊ะ
ก็อยู่แบบบริการลูกค้าอย่างนี้แหละ
เออ
อืม
เออก็ดี
ลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นแบบทัวร์ไปอย่างเงี้ย อืม
คนเยอะไหมที่นั่น คนเยอะไหม
เยอะไหมมันก็จะเป็นช่วง high season ถ้า high season คนก็จะแน่นไปหมดเลย
เหรอ ที่นี่คนจะค่อนข้างเงียบๆเนาะ
มันก็
เป็นเป็น
มันก็ตามคือที่มันเป็นแบบบ้านๆไง
เออมันไม่เหมือนประจวบนะประจวบคนมันเยอะอะ
ประจวบเอาจริงๆก็เงียบนะ คนเวลามาเที่ยวก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่
อ๋ อ
ถามว่าถ้าในช่วงกลางวันที่ออกมาคือก็คือคนพื้นที่
อ๋อ
คนพื้นที่แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเวลาเขา book มาเงี้ยเหมือนกันเหมือนแบบนี้แหละ
อืม นี่เดี๋ยวเราก็มาดูเจเบียร์
ไม่ต้องถ่ายแล้วยำอ่ะ
เออต้องขายแล้วยามมาเที่ยวพักผ่อนดีกว่า
อืมใช่มาพักผ่อนแล้วให้เจ๊เบียร์มาบริการดีกว่า
มาอยู่กับพี่ เออให้ให้อยู่กับพี่โจเนี่ยสนุกสนาน
ใช่เดี๋ยวเจ๊เบียร์ take care ตอแหลเอง entertain เอง
ได้เลย
กลางคืนเจ๊เบียร์ก็ไปทำงาน
นี่นี่ต้องทำความรู้จักไอ้นี่ก่อน
กลางคืนเจ๊เบียร์ก็ไปทำงานคาราโอเกะ
ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะไอ้อะไรนะหมาเราชื่ออะไรวะเนี่ยนี่นี่ระวังมันกัดถ้ามันไม่รู้จักเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ต้องหาใครอ่ะ แล้วฟัง
เฮ้ยไปยุ่งกับฝรั่งเขา
พาฝรั่งเข้ามาใครอ่ะ
<laughs> ก็
ไม่รู้ผมยังไม่เห็นเลย เออเขาลูกค้าฝรั่งเข้ามาคนเดียว
อ่า ฝรั่งมาคนเดียว ชอบฝรั่งเหรอ
อืม ที่สุด
โอ้จุกเลยนะ <laughs> จุกเลยนะ
พี่โจเนี่ยกูเกลียด
เป็นไงวิวสวยไหมบางเบิด
สบาย
นะ นี่ครับชายทะเลบางเบิด นี
ที่ไหนก็ได้ ถ้าอยู่แล้วสบายใจอะ
่ ที่ไหนก็ได้ถ้าอยู่แล้วสบายใจนะเจเบียบอก
ถ้าอยู่แล้วไม่สบายใจ อีเบียก็ออกเรือละทีเนี้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปออกเรือ
ตกหมึกได้ปะ
มีหมึกมีตรงหมึกด้วย
จริงป่ะแล้วเรือของใครเรือของพี่โจอะ
ก็ ก็บางทีก็เอ่อตอนนี้ไม่ได้นั่นละเป็นเรือของเขา
เออนี่แหละเบียร์ชอบอะไรแบบนั้นบ้านๆทอดแห่ตกหมึกอย่างเงี้ยเลิศ
ตรงหมึกนะ หาปูหาปลา
แถวนี้น่าจะมีหอยเสียบปะวะ
มี
เออ
มีดิ มีดิที่เขาขุดขุดขุด
เออเนี่ยขูดหอยเสียบอะ
มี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 เยอะ
หอยเสียบหอยตลับอะ
ใช่ใช่อีกวันที่ยี่สิบเจ็ดนะจะเปิดถนนคนเดินนะทางด้านนู้นนะจะมีเอ่อร้านคงร้านค้ามีอาหารเพียบ
ตรงไหนถนนคนเดินตรงไหน
เนี่ยตั้งตั้งแต่แถวบ้านเราเนี่ยออกไปนู่นน่ะ เดี๋ยวนี้จะตั้งบ้านลมด้วยเดี๋ยวจะเบียร์เก็บตังค์บ้านลม
นี่ยาวไปถึง นี่ถนนยาวไปนู่นเลยเหรอโจ
ถึงตรงนั้นแหละ ไม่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 เท่าไหร่ประมาณครึ่งกิโลได้มั้งจากนี้ไปนั่น
อ๋อ
เออ ประมาณนั้น
อุ๊ยสายตากูอยู่แต่ที่ฝรั่งคนนี้แหละ
ฝรั่งหล่อใช่ไหม
โอ้ใช่ฉันชอบฉันรักเขา
<laughs> เอา
อยู่เกาหลีเป๊ะก็กิน
เอาทำท่าเดินไปถ่ายรูปตรงนั้นไหมล่ะ จะได้ใกล้ใกล้ฝรั่ง
ไม่เอาไม่เอาโอ้
เขินเหรอ
โอ้ไม่เอาแต่ก็เลิศนะน่ารักนะ
เจ๊เบียร์เพิ่งมาถึงนะฮะ
อย่าอยู่ถึงกลางคืนนะกูแดกแล้วบอกก่อน
เขาก็นอนนี่แหละ
โอ้จุดใต้ตำต่อ
ครับ
รู้แล้วกลางคืนจะต้องแต่งตัวอะไรออกมา
ต้องแต่งหน้าสวยๆนู่นๆมีอ๋อมีมีผู้หญิงด้วยฝรั่งใช่ไหม
เอาจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วเขามีคู่มาแล้วเรียบร้อย
จบแล้ว พอแล้ว
อดอดรับประทาน
จบแล้วกลางคืนเลี้ยงเบียร์ด้วยนะ
หาคนหน่อย โอ้โห กินทุกวันช่วงนี้
อัลลอด
พุงปิ้นแล้ว
เออกลางคืนต้องเจอกันหน่อย
จ้า
โอเค ลาไปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ
อ่าอ่า
มาเที่ยวกันได้นะที่จันทิมารีสอร์ทที่บางเบิดค่ะ
มาเที่ยว รีสอร์ท ใช่ บางเบิดเป็นรอยต่อ นี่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 เขานี่เป็นรอยต่อ
อ่าฮะ พี่โจก็หันไปให้เขาดูข่าวสิ
จังหวัดนะเนี่ย นี่รอยต่อจังหวัด
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ อันนี้ชุมพรที่นั่งอยู่เนี่ย ชุมพรแล้วข้ามเขามานี่นิดเดียวเนี่ยเป็นประจวบสุดเขตแล้วเป็นรอยต่อ
อือฮึ
ประจวบชุมพรนะ อ่านะครับแล้วเจอกันนะ
เขาก็มากับ มากับแฟน
กับบรรยากาศกับบรรยากาศที่เจ๊เบียร์มามาพักผ่อนมาเที่ยว แล้วก็มาช่วยงานด้วยนะ
ค่ะ
ที่จันทิมารีสอร์ทครับยังไง
คือจะ ไม่ได้บอกว่าจะต้องอยู่ที่นี่ถาวรหรืออะไรนะเดี๋ยวเพราะนั้นเดี๋ยวคนจะต้องมาด่าอีกว่าอยู่ไหนไม่ได้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ อยู่ไม่ได้มันมันไม่ใช่
เปล่าค่ะเพราะเรารู้เราคุยกันเรียบร้อยแล้วอืม
อ่าคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ถ้าอยู่ปุ๊บเดี๋ยวก็จะช่วยงานนู่นนั่นนี่ไม่ได้อยู่เปล่าไม่
ถ้าเจ๊เบียร์เขาชอบเขาก็อยู่เองแหละเขาไม่ชอบเขาก็ไปก็เหมือนธรรมดา
ต้อง ถ้าอยู่แล้วสบายอีเบียอยู่ได้
อ่า
ยาวไปเลยค่ะอืม
อยู่ได้ยาวอยู่ได้ยาวเนาะยังไงก็
ให้พี่โจหาผัวสิเบียจะได้อยู่ที่นี่
ให้กำลังใจกันเออเดี๋ยวหาให้บางเบิดน่าจะมีอยู่หรอก <laughs> ขอบคุณนะครับคลิปสั้นๆนะฮะกับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้กับช่อง SunitJo Travel ด้วยค่ะ
จ้า
จำได้ช่อง
ขอบคุณครับ แล้วก็งด drama ด้วยงด drama ด้วยเนาะเจ๊เบียร์ก็เป็นคน
ขี้เกียจด่าแล้วเหนื่อย
คนปกติเออ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันกันมานั่งด่าตอบเนี่ยเหนื่อย
คนทั่วๆไปนะครับ จ้า
กราบแล้วค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
อร่อยมากโอ้